สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับผมครับริโอนะครับ วันนี้เราก็มาพักเบรกด้วยเกมเกมนี้กันดีกว่านะสำหรับเกม ROV นะครับผมก็วันนี้นะผมก็มาลง rank เดี่ยวกันนะครับผมก็ตอนนี้เนี่ยคือเหมือนจะใกล้จะปิดเทอมแล้วนะครับยังเหลือสอบอีกหนึ่งวิชา ซึ่งตอนนี้ผมก็อ่านไปแล้ว แต่ก็ซุยๆเอาแหละนะครับผมตอนทำมาเนาะเอาว่าช่างมันเถอะเรื่องนั้นนะครับ ตอนนี้เรามาโฟกัสกับเกมกันดีกว่านะครับผมวันนี้ครับก็ห่างหายกันไปนานนะสำหรับคอนเทนต์การลง rank เดี่ยวนะครับวันนี้ผมก็กลับมาแล้วนั่นเองนะครับกับฮีโร่ตัวใหม่ล่าสุดเลยสำหรับ Aoi นะครับผมยังเป็นตัวใหม่ล่าสุดอยู่นะครับผมสำหรับ Aoi นะตอนนี้ แต่ในเกมเนี่ยผมจะไม่ค่อยได้เรียกว่า Aoi สักเท่าไหร่เพราะว่ามันยาวมัน3พยางค์เนี่ยนะครับผมจะเรียกว่าอ้อยเป็นหลักนะครับผมเวลาผม call กับเพื่อนผมก็เรียกว่าอ้อยนะครับผมประมาณนั้นโอเคเนาะวันนี้ก็เอาตัวอ้อยเนี่ยมาลง rank กันด้วยนะครับผมก็บอกเลยว่าเป็นตัวอีกตัวหนึ่งที่ ผมได้เล่นมันบ่อยมากนะครับผมคือซื้อตัวมาบางตัวผมไม่ได้เล่นเลยนะครับไม่ได้แตะเพราะว่าผมเล่นไม่เป็นแต่ตัวเนี้ยผมเริ่มจับ trick มันได้แล้วแล้ววันนี้ผมก็จะมาเล่นให้ดูกันว่า rank เนี่ยมันเล่นยังไงนะครับ อันนี้ rank Conqueror 46 ดาวนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะตึงหรือเปล่านะครับมันเป็น rank เดี่ยวด้วยนะครับ ก็ลองดูกันต่อไป นะฮะ เดี๋ยวผมให้ดู rune กับพลังแฝงตอนท้ายคลิปแล้วกันนะฮะ เกมนี้นะครับเจอเป็น Enzo Farm นะครับ โหเจอฟอร์เรนระดับ จังหวัดระดับภาคนะครับผม แต่ฝั่งโลตัน4ม่วง1นะครับฝั่งเราโลตันแค่1ก็คือริกเตอร์เท่านั้นแต่ฮีโร่ฝั่งเรานี่ค่อนข้างโกงนะครับ4ตัวโกง4ตัวคือเตี้ยวเซียนนับว่าโกงได้ไหมมันก็ไม่เชิงขนาดนั้นนะครับเพราะว่าแต่มันก็ดีตรงที่มันกันแบบกระสุนเอลสูได้นะครับถ้ามันมีโล่นะครับผมก็คือถ้าเซตซีซีดีๆเตี้ยวเซียนก็ถือเป็นตัวนึงที่เก่งนะครับผมประมาณนั้นแต่ไอฮีโร่ที่เหลือ4ตัวเนี่ยที่ผมเลือกมาเนี่ยอ้อย1ฟอร์เรน ลิกเตอร์ไบรท์นะครับถือเป็นฮีโร่ top tier ใน rank เลยนะครับผมที่ควรแบบกดมาเล่นมากๆนะครับมัน win rate ผมว่า win rate น่าจะเยอะด้วยนะถ้าดูจากทั้งหมดแต่ว่า เราจะไม่นับที่ win rate เราดูที่ตัวฮีโร่กับ skill อะบอกเลยว่าแต่ละตัวมันโกงมากนะครับ <laughs> มีอมตะทุกตัวนะครับ ฝั่งผมนะครับผม คือถ้าไม่นับฟอร์เรนนะฟอร์เรนมันอึดเฉยๆมันไม่อมตะนะแต่มันอึดนะครับผมส่วนไอเตี้ยวเซียนก็มีอมตะนะครับผมก็มีลิกเตอร์ก็มีแล้วก็ไอไบค์ก็มีนะครับผมบอกเลยว่ามัน โกงมากนะอมตะใน patch นี้นะครับผม พวกเบิร์ดนี่เกลียดเลยนะฮะตรงๆต้องเอาตัว DPS เข้าไปแลกนะฟอร์เรนแม่งฟาร์มให้กูด้วยว่ะ สุดยอดเลยเพื่อนแต่กูฟาร์มไวมากเพื่อนใจเย็นๆ โอเค เดี๋ยวผมขอเบาเสียงนิดนึงนะฮะ ปึ๊บ เอาอีกผมจะเริ่มฟาร์มจบ carry เสมอนะครับ ไม่ว่าจะฟาร์มเริ่ม buff ไหนก็ตามผมจะดูที่เลนเสมอนะครับว่ามันจะจบเลนไหน เอ้ยเอาว่ะ เป็นงานเขาเรียกว่าเป็นงาน นี้เราแท็กกลางได้เลยนะครับ โอ้มันจะตาย เอ้าเมจตาย เมจตายก็ต้องแท็กกลางครับ 100% ปึ๊บปึ๊บไปแล้ว ถือว่าแลกกันไปนะ เมจเราตาย ฝั่งเขาก็ carry ตายนะครับ mage แลก carry นะครับ ฝั่งเราลิกเตอร์ roam นี่ ใช่ไหม เฮ้ย ผิด โอ้โหผมมั่วมากเลยเมื่อกี้ เฮ้ย เอาว่ะ เพื่อนโห ล้าสัสๆเลยอะกู <laughs> เมื่อกี้ผม skill แบบลนไปหน่อยนะครับผมไม่ใช่อะไร ลนไม่ใช่หน่อยอะมากมากเลยแหละแต่ดีที่เพื่อนเซตซีซีได้นะครับผม สองตัวเลย โหเอาว่ะเลนบน เอ้ยนี่มันเลนกลางนี่ว่ะเก็บป่าเขาได้นะฮะ แลมเป็ดเวทไหมเพื่อน เวทไม่ได้ครับ มังกรละกัน ลากมาฝั่งนี้ด้วยนะครับเพื่อนอยู่ โอเคครับ เพื่อนมันยิงไม่เข้าเลยนะเอลสูเมื่อกี้ ผมจะรอดักเลนล่างเหมือนเดิมนะตีนกไปดีกว่า โอเค ปึ๊บปึ๊บฮีโร่ฝั่งเรามันโกงผมบอกแล้ว ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ตัว RE มันเป็นอีกตัวหนึ่งเอ้ยอ้อยเรียกว่าอ้อยดีกว่านะผมจะบอกแล้วว่าผมเรียกว่าอ้อยไม่ใช่หรอวะ อ้อยเป็นอีกตัวหนึ่งที่เล่นแรงเดียวโหดนะครับบอกเลย อีกฝั่งถ้าไม่มีการคอกันดีๆเนี่ยบอกเลยว่าตายฟรีนะครับอ้อยมันเข้าทำไวมากนะครับ แถมตัวมันไม่ค่อยพึ่งเพื่อนมากเพราะมันมี skill อมตะด้วยนี่แหละนะครับผมเข้าปุ๊บก็ออกได้นะครับง่ายๆมีทั้ง skill 2ซาซาเกโยกับ skill อมตะ ulti เนี่ยบอกเลยว่าเข้าแล้วออกง่ายมากนะครับถ้าคุณเกี่ยวดีๆนะ โอ้โหว่ะแช่วับโหดจัดทีม ไม่ต้องทำอะไรแล้วมั้งนะครับทีมเราโหดนะครับผม พยายามใช้ skill 1ให้โดนนะตอนฟาร์มนะครับมันจะได้เก็บ stack บวกกับ heal เลือดด้วยนะครับผม จริงๆตัวนี้มันก็เข้ามานานแล้วแหละนะแต่ผมก็เพิ่งมาทำคลิปนะฮะ <laughs> เพราะตอนแรกเล่นไม่เป็นไงไม่ใช่อะไรเอ้ยดักสวยนะเพื่อน เอาตายนะด้วย เอาดิเอาดิ <laughs> เพื่อนเราเติมดีมากอ่ะ เพื่อนเราเป็นงานมากเลยอ่ะ เพื่อนเรามัน god อ่ะ อย่างนี้ผมก็เล่นสบายครับ คือเมื่อกี้เป็นปกติผมตายไปแล้วนะ ถ้าเพื่อนเพื่อนไม่มาซ้อนอ่ะนะครับผมตายฟรีแล้วผมมันเล็ง ulti ผิดด้านนะครับ ดูดิโคตรเป็นงานอ่ะ ulti ผม5วิด้วยนะโอ้ย ถอยถอยถอยเพื่อน คือแต่ว่าตอนนี้เรายังเสียเปรียบตรงที่เรายังไม่ได้ป้อมนะครับ แต่เขายังไม่ได้เหมือนกันแหละนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ไม่มีใครเสียเปรียบได้เปรียบหรอกครับผมคิดว่างั้น แต่เพื่อนเราเล่นดีอยู่นะครับ kill เรายังนำอยู่ด้วยนะ 9-1 บอกเลยว่าแหลมเป็ดนะครับ โอเค buff ฟ้าเกิดพอดีนะ timing ได้อยู่ เพื่อนเราเอามังกรนะครับ บนบวกว่ะ ผมต้องไปซ้อนว่ะ ถอยเพื่อน ถอย เฮ้ย ว้าวว้าวว้าวเฮ้ย หยาบแล้วเพื่อนโดน มาหมดเลย ใจเย็นเพื่อน ถอยถอยถอย วิกเตอร์ใจเย็นเราเสียป้อมนะครับอย่างนี้ อ๋อได้อยู่ เกือบแตกนะครับผม ดีที่เรา damage พอนะครับผม เกือบตาย เฮ้ยวิกเตอร์เอาแต่จัดว่ะ สวยเพื่อน แฮชแท็กป้อมบนเลยครับผม เพื่อนตายนี่หว่าจบแล้ว ได้ไหมนั่นน่ะ น่าจะไปกันนะครับเอนโซ งั้นป้อมล่างดิอย่างเงี้ย เอาเลยเพื่อนเข้าเข้า โอ้โห ไม่เป็นไร โอเค เรียบร้อย เอาเกี่ยวไม่ถึง อันนี้จริงเราต้องได้ป้อมแล้วนะเพื่อน ถอยเพื่อนถอย มาดันป้อมกลางดิ โหเพื่อนไม่ดัน น่าจะดันป้อมกลางไม่เป็นไร ผมดันให้ก็ได้จบ เกือบตายครับ ยกไม่ถึง โอเค สวย ได้อลีด้วยว่ะ สวยครับ ป่ามันโลนะเมื่อกี้ ปึ๊บปึ๊บโอเค ดันป้อมบนได้นะเพื่อน เลือดมันเต็ม ได้ไม่ได้ว่ะ เฮ้ยได้ skill หมดแล้ว ตีไปเลย มีเตี้ยวเซียนโซนให้เราด้วย อันนี้มันจ่ายติมั่วนะครับ ป่ามันโลครับผมเอาเลยเอาเลยเอาเลยเพื่อนสวย ปึ๊บเรียบร้อยเกี่ยวมาลาดเกี่ยวมาลาด เอลสูนะครับผมถ้ายืนนิ่งๆก็ตายได้นะเอลสูอย่ายืนเล็งมั่วนะครับ มังกรใช่ไหมเพื่อนได้เดี๋ยวเอลสูมันเห็นนะผมว่า เอาตัวบังก็แล้วกัน ulti เคลียร์ creep ไปแล้ว ตอนนี้เพื่อนเรายังไงครับเขาทำอย่างนี้ก็เรียบร้อยเอ้ยเกี่ยวเข้าเพื่อนปึ๊บนี่ตัวมัน skill ยืดระยะทุก skill นะครับ โอเค ใช้ได้เพื่อน ระวังตายนะเพื่อน จะได้ป้อมล่างนะครับอย่างนี้ โอเคครับปึ๊บปึ๊บโอเคใช้ได้ ปึ๊บปึ๊บฟาร์มครับผมไม่ค่อยได้ฟาร์มเลยเล่นตัวนี้นะครับมันต้อง gank บ่อยครับแต่ gank คือมันก็มีประโยชน์ไงตัวเนี้ยนะครับ gank ปุ๊บมันก็ได้ kill ปั๊บอะนะครับ เอนโซฟาร์มไปเพื่ออะไรครับฟาร์มไปเพื่อโดนฆ่าครับผมฟาร์มไปเพื่อได้ buff เอนโซเกี่ยวไปแล้วตอนนี้ <laughs> เอลสูตัวลูกหลงนะครับ ปึ๊บปึ๊บถอยออกมาแล้วก็ เกือบตาย <laughs> โอ้ยเพื่อนได้ triple kill อ่ะเรายังไม่ได้เลยจบแล้วอุตส่าห์ได้ kill ต้องเยอะต้องแยะเมื่อกี้ไม่ได้ kill เลยนะครับผม เพราะเราแบบเข้ามั่วเมื่อกี้นะฮะ เพื่อนเราเล่นดีนะครับทั้งไบค์ทั้งแบบทุกคนอ่ะเอาจริงๆเล่นดีหมดนะฮะเอาอ่ะ ปึ๊บ <laughs> คือ ulti มันหลบ skill ได้ด้วยไงมันโกงนี่แหละนะครับ RV อ่ะนะครับ ตัวก็โคตรแรงเลย ulti 9 วิครับเดี๋ยวค่อยเข้าแล้วกัน ตรงนั้นยังไงวะน่ะเฮีย ได้เหรอเพื่อน เพื่อนตาย ตายหมดเลยนี่ว่า ถอยเพื่อน ถอยมาถอยมาเดี๋ยวเราไปดัน wave นะ fighter ฝั่งเรามันดูแบบ ห้าวๆไปหน่อยไง นะครับคิดว่ามันจะไหวตัวไม่ได้ถึกนะครับผม ฟอร์เรนนี่ก็มีเงื่อนไขคือต้อง skill โดน ulti โดนอะไรเงี้ยนะ น่าจะเปิดมังกรป่ะเนี่ยไม่แน่ใจผมไม่กล้าเช็คอะ roam เรายังไม่อยู่นะครับ ฟาร์มหมดแล้วกัน มังกรยอมเสียไปก็ได้สักตัวหนึ่งนะเขาเปิดอะ น่าจะมังกรจริงๆแหละเฮ้ยโอ้ โถเสียเวลาหายแล้วเพื่อนโดน อะไรวะน่ะ เราเข้าดีไหมเพื่อน เพื่อนเราไม่อยู่ไม่อยากเข้ามากนะครับ ก็กล้ากลัวๆ แต่ถ้าฟาร์มเมื่อกี้ฟาร์มฟ้าเสร็จพอดีอ่ะคือถ้าไม่ว่าวฟ้าเมื่อกี้นะครับผมบอกเลยว่า อย่างนี้มันก็สังเกตได้นี่หว่าลืม ว่าเราตีมังกรเล็กไปไม่เป็นไร โอเคลืมกด punish อีก <laughs> เพื่อนเกือบตายนะครับเกือบซวยแล้วเรา ไปเลยละกัน บัฟฟ้าครับ ฟ้าหนึ่งตัว ตัวนี้เราเบิร์ดใครก็น่าจะตายหมดแล้วนะครับผมคิดว่างั้น ลองไหลลีแล้วกันไม่ถึงวะ ไม่ถึง ปึ๊บปึ๊บเกี่ยวกัน บางทีเราก็ว่าวอย่างนี้แหละครับ ไปฟาร์ม stack แป๊บนึง พอดี stack ยังไม่เต็มนะครับเพื่อนเราโดนแล้วเว้ยเอ้ยเพื่อนเราโดนตลอด ถอยเพื่อนถอย ว้าวว่ะน่าจะกดไวกว่านี้นะกดไวกว่านี้ได้ไอรีแล้วครับ มันตีแบบวิยังไม่กล้าเข้ามากครับ โหโดนเกี่ยวหนึ่งทีเจ็บอยู่ เพื่อนเราไปเข้ากันนะดูดิ เฮ้ยใจเย็นดิเพื่อน ยังไม่มีรถแดงเลย เอนโต้น่าจะตายนะครับถ้ายังอยู่ตรงนั้นอยู่ น่าจะกลับไปแล้ว ว้าว เพื่อนบอกเอามังกร ก็ย่อมได้ มังกรสี่ตัวนั่นฝั่งไม่ได้มังกรเลยเงินห่างอยู่นะครับผม ยังจะพอเล่นได้แหละ ดันไปครับ คือบัฟคองยังอยู่นะ รู้ได้ไงวะ เกือบตายเพื่อนสวยเราได้หนึ่งตัวว่ะ แบบแมวแต่เพื่อนเราเข้าไปหมดเลยเหรอ ไปโดนยกเพื่อน หยาบจัดเลย เอาเข้ามาทำไมเข้ามาทำไม สวยไบ เกือบสวยแล้วไบไม่เป็นไร ตอนนี้เป็นหน้าที่ของเราเองเพื่อน เฮ้ย โหเพื่อนไปโดนอีก ถอยเพื่อนถอยถอย กูละงงกับตัวเอง <laughs> อะไรเพื่อนใจเย็นๆนายเล่นแบบต้องใจเย็นๆดิเพื่อนเราได้หนึ่งคิวก็ต้องถอยมันนายเข้าสุดอะ ฟลอเรนติโน่ทำไมนายต้องเข้าสุดขนาดนั้นเพื่อนตัวนายออกจะโกง เฮ้ยไอริ อุ้ยอุ้ยชี้ตัวเหยียบเกี่ยวไม่ถึง ถอยได้เหรอถอยดิเพื่อนถอยถอยถอยโอ้โหเอาสุดว่ะโอเคเอาสุดก็เอาสุด <laughs> เอาสุดก็เอาสุดว่ะโอ้แต่ตายนะฟอเรนเฮ้ยเอาว่ะเฮ้ยฟอเรนเราเอาจัดจัดเฮ้ยฟอเรนเราใช้เดียวว่ะเฮ้ยฟอเรนโหดจัดเฮ้ยเฮ้ยฟอเรนโชว์ มาว่ะพิมพ์ก่อน มาว่ะ <laughs> ฟอเรนฉายเดี่ยวอะช็อตนี้ได้อยู่ครับผมเราเสียหนึ่ง แต่ได้ถึงสองนะฮะได้ถึงสามดิโอ้โห ได้ป้อมด้วยโอเค nice ครับผม โดนเวเลสเหยียบตายเลยเวเลสมาพอดีนะเมื่อกี้ผมเกี่ยวไม่โดนน่ะถ้าเกี่ยวโดนรอดแล้วนะครับเมื่อกี้ผมชอบเกี่ยวว่าวตอนไหนอย่างเงี้ยแหละนะตลอดนะครับไม่รู้เป็นไร มังกรใหญ่จะเกิดไม่น่ากดผนิตเลยไม่เป็นไร ของไหมเพื่อน เฮ้ยเพื่อนโดน โอ้โหเพื่อนโดนชิบหายแล้วกูโดนเชี่ยว้าวเพื่อนโอ้โหโยนโยนโยนถอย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  ถอยถอยเพื่อนไม่งั้นแห้งไม่งั้นแห้ง โยนว่ะบอกก่อนโยนว่ะ โทษ เอา โทษเฮ้ยใจเย็นมึงจะบวกทำไมเพื่อนเหลือสองคนโอ้โหจะบวก เข้าเรียบร้อยแล้วเข้ากันหมดเลย ได้หนึ่งฟอร์เรนแม่งเอาจะจัดว่ะ <laughs> ไอ้ฟอร์เรนโดนเหยียบ เฮ้ยเพื่อนไปโยนแต่ละคนโอ้ my god โดนแล้วมึงไม่น่าหิวไอรีเลยเมื่อกี้ เกี่ยวไม่ถึงว่ะเราจัด เข้าไปลึกเกินเมื่อกี้ เอาไว้เดี๋ยวจะเข้าอ่ะ เราเสีย dark เลยเพื่อนทำไงดีเกี้ยวเซียนแม่งไม่น่าไปโดนเลย อยากต้องงี้ต้องอย่าเข้ามั่วนะครับเราต้องเล่นดีๆแล้วครับไม่งั้นแห้งครับผม ตายสองตัวติดแล้วอ่ะ บัฟฟ้าไปแล้ว late game โยนจัดเลย ไม่ได้จะบวกนะโดนเข้า มันกลับไปกัน wave ครับโอเค ถึงเวลาครับผม เอ้ายังไม่ใช่ตัวใหญ่นี่ว่าโธ่นึกว่าตัวใหญ่มา แต่ก็ใกล้แล้วแหละ ตาย เพื่อนไหวไหมเนี่ยสวยเพื่อน อย่างนี้สวยครับ โอเคเรียบร้อยหมด อย่างนี้ช็อตนี้เพื่อนทำดีนะครับใช้ได้ โอเคผมก็อาจจะโยนหน่อยๆนะครับ <laughs> เกมนี้ตอน late game โยนไป2ตัวนะ ยังไงก็ต้องตายให้ได้นะเกมนี้ <laughs> โยนไป2ช็อตไปเต็มๆนะ โอ้ยตื่นได้แล้วบูคงตื่นได้แล้วนะครับผมกูเนี่ยตื่นได้แล้วนะครับง่วงจริงๆเลยตอนนี้นะครับผมเมานะครับอาจจะเล่นดูเมาๆนิดนึงนะเกมนี้ ก็จบไปนะครับสำหรับเกมนี้นะครับ ก็ให้โฟกัสที่ต้นเกมนะ late game คือผมไม่ทำอะไรเลยนะครับจริงๆเพื่อนแบกนะครับ โอเค จบครับผม กดไลค์ครับ เราได้เหรียญเงินเองอ่ะ ไม่ได้เหรียญทองอีกแล้วเศร้านะครับได้แต่เหรียญเงิน เดี๋ยวค่อยเล่นนะไบรท์ครุง โอเคโอ้โหเราเจอลอริออนอันดับ 37 ของประเทศนะครับ แต่ยกว่าวเลย <laughs> แต่ก็อย่าไปหยามเขาเยอะนะครับเขาจะอุ้ยเราเจอไอริอันดับ 42 ด้วยเหรอ ก็ใช้ได้อยู่นะครับผมโอเค ก็เนี่ยแหละครับ ก็เดี๋ยวให้ดูเพื่อเป็นหลักฐาน เมื่อกี้น่าจะเห็นแล้วแหละว่า มัน 46 ดาวจริงๆเมื่อกี้นะครับ ก็ซีซั่นนี้มันใกล้จะจบแล้ว ผมก็เลยอยากจะทำคลิปสักคลิปหนึ่งนะครับในซีซั่นนี้ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับในการลง rank ซีซั่นนี้ โอเค ตามสัญญาครับผมของที่ผมจัดนะครับของตัว Aoi นะเป็นยังไงเราไปดูนะครับผม โอเคครับ ตัวอ้อยนะครับหรือ Aoi นะครับผมใช้เป็นเซตนี้เลยนะครับ เป็นนาคอส build เก่านะครับพวกนั้นคือนาคอส build เก่าเลยนะครับ แต่ว่า นาคอสเนี่ย เขาจะเล่นดาบคีด้วยนะแต่อันนี้ผมไม่ใส่นะครับ เพราะว่าอ้อยเนี่ยมันคีอยู่แล้วนะครับ stack ที่สีที่เป็นสีส้มมันคีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมคิดว่า มันไม่ควรจะใส่นะครับผมสำหรับดาบคีนะครับ ให้มันใส่เจาะเกาะไปเลยนะครับ แล้วก็ใส่เกาะเกิดชิ้นหนึ่งเพื่อความติ่มนะครับผม <laughs> เดี๋ยวเผื่อแบบตัวมันโยนง่ายนะตัวมันออกง่ายก็จริงแต่ตัวมันก็โยนง่ายเหมือนกันนะตอนเล่นแรกๆผมโยนมากเลยตัวนี้นะครับ เพราะว่า skill มันวุบวับฉับไวนะครับผมคือ จะตายก็ตายง่ายจะฆ่าก็ฆ่าง่ายเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นในตัวมัน เหมือนดาบสองคมนั่นเองนะสำหรับ skill มันนะครับถ้าใช้ดีๆก็โหดเลยนะครับตัวนี้เข้าไวทำไวน่าจะไวที่สุดในเกมแล้วตัวนี้ นะครับผมให้เป็นตัวที่ตามนาคอสทันนะพูดง่ายๆคือตัวที่ตามนาคอสทันถึงแม้จะสมัยนี้ยังไม่ได้เทียบกันเพราะว่านาคอสมันกากนะครับผม <laughs> ตัวนี้มันก็เลยโหดไปเลยนะครับเพราะว่ามันตามด้วยทุกตัวเลยนะครับจริงๆมูลาดก็ตามทันนะครับมูลาดนาคอส มีตัวไหนไวๆบ้างแพนด้าแพนด้าก็ตามทันแต่ว่าอาจจะแพ้แพนด้านิดนึงสำหรับตัวนี้เพราะแพนด้ามีเด้งเกาะมี stun อะไรเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับผมตัวนี้ โอเคก็ลองใช้วิจารณญาณในการกดในการลง rank แล้วกันนะสำหรับตัวนี้มันโหดนะครับผม บอกเลยว่ามันโหดแล้วคือคนไม่ค่อยแบนกันด้วยนะครับใน rank สูงๆอ่ะคนเขาจะแบนแบบพวก ถ้าแบนจริงๆก็จะเป็นแบนโรมอ่ะตีมี่ซิปอย่างเงี้ยถ้าเป็นกด5ก็อาจจะแบนตัวเกียรติแบบอเลเตอร์แก๊กอย่างเงี้ยนะครับผมเพราะฉะนั้นตัวนี้มันจะหลุดบ่อยมากนะครับเพราะฉะนั้นก็ลองฝึกเล่นกันไว้นะครับตัวมันเก่งนะครับ เซตนี้เลยเอาจริงจะเปลี่ยนเป็นสายขวานตามดอยเซอร์เลยก็ได้ครับแล้วแต่คุณนะแต่ผมเล่นสายนี้ครับโรลิเวอร์เหมือนเดิมถึงแม้ว่ามันจะโดน nerf เรื่อง การดูดเลือดไปนะครับผมแต่ก็ยังมีลด cooldown อยู่ก็โอเคผมใช้นะครับลด cooldown มันดี ulti ไวนะครับ รองเท้ากันซีซีครับเพราะว่า สมัยนี้นะก็รู้กันอยู่นะครับตัวซีซีเยอะที่เป่งเลยนะครับผมทีมไหนไม่มีซีซีทีมนั้นเล่นยากนะครับพูดตรงแบบ กดแบบ ไฮยาเตะแล้วแบบไม่ดูว่าแบบมีใครมีซีซีแบบ กดช้างมาอย่างเงี้ยช้างไฮยาเตะมันไม่มีซีซีมีแต่ล้างซีซีอะไรเงี้ยมันก็เล่นยากคิวกดอะไรเงี้ยเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องดับดีๆนะต้องมีซีซีด้วยนะครับไม่ใช่ว่ามีแต่ต้านซีซีอะไร แล้วก็Broken นี้ก็รู้กันอยู่นะครับว่ามันโหดขนาดไหนนะครับ มันเพิ่มเดทเยอะมาก แล้วก็ เพิ่มความเร็วด้วยนะครับ อันนี้คือของชอบเลยสำหรับ Aoi นะครับ มันเดินเกมได้ไวนั่นเอง ส่วน Omni Arm ครับ ถึงแม้จะโดน nerf เรื่องตัดดูดเลือดออกไปนะครับ แต่ว่าความโหดอยู่ที่passive อยู่ดีนะครับ มันแรงนะครับผม ประมาณนั้น ดาบแดงไม่ต้องพูดถึงนะครับ โกง มันไม่โกงหรอก คือมันแรงอะนะครับ เออกดผิดครับผม แล้วก็ก่อเกิดนะครับ เอาไว้กันตายนั่นเองนะครับ อย่างที่บอกไป โอเคครับ ส่วน rune นะครับ rune Aoi เมื่อกี้ผมใช้เป็น rune นี้แหละนะโคตรเทพนะครับผม เดี๋ยวผมให้ไปดูในนั้นนี้ก็ได้เผื่อผมลืมว่าผมใช้ rune อะไรครับเรา Aoi นะ rune ผมไม่ใส่ใจเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคือไปจัดกันเองนะครับ rune ผมใช้ rune มั่วนะครับ อ๋อผม rune ใช้ rune เจาะเกราะโอ้โถ คุณตาบิวมาซะเยอะ ใช้ rune เจาะเกราะ300นะครับผมสำหรับ Aoi นะครับ ก็มันก็คือเจาะเกราะ100แหละแต่ตั้งว่าเจาะเกราะ300เพื่อเอาไว้ปั่นนะครับผมประมาณนั้นนะเหมือนต่อยเจาะเกราะ300อ่ะนะครับ ถ้าใครทัน นั่นแหละนะครับใช้ rune เจาะเกราะพูดง่ายๆนะครับใช้ rune เจาะเกราะ100นะครับโอเคสำหรับ Aoi แล้วก็พลังแฝงนะครับ พลังแฝงROE หรืออ้อยเนี่ยนะครับ นี่ครับผมใช้เป็น Curse of Death นะครับแล้วมีช็อตหนึ่งนะครับผมจำได้ที่พลังแฝงนี้มีผลก็คือตอนที่ฆ่าเอลสุ ที่ฟอร์เรนมันไปลำแจกในป้อมต่อนะครับผม ไออันนี้มันช่วยผมไว้นะครับ คือ ปกติเนี่ยเมื่อกี้ผมจำได้ตอนที่ผมจะฆ่าเอลสุตอนนั้นอะ ถ้าไม่มีพลังแฝงนี้มันไม่ตายนะครับผมแต่พลังแฝงนี้มันทำงานปุ๊บ เอลสุมันตายเฉยเลยนะครับ มันโดนพลังแฝงนี้กัดนั่นเองครับ ก็คือสร้างความเสียหายทางเวทจากการโจมตีปกติ หรือใช้ skill โยน 3 ครั้ง ซึ่งตัวนี้ใช้ได้บ่อยมากนะครับ เพราะว่ามันตีรัวแล้วมันใช้ skill ไวแบบ 1 ตีตีตีมันตีไวครับผม เพราะฉะนั้น Curse of Death คุ้มมากๆนะครับ หรือใครจะเล่นติ่มก็เล่นเล่นเกิดไปนะแต่ผมเล่นไม่เป็นนะครับ ผมพูดเลยผมเล่นเกิดไม่เป็นนะครับ แล้วก็พลังแฝง Recovery Plus นะครับ ตอนนี้คือยังไม่โดน nerf นะครับ แต่ผมบอกเลยว่าโดน nerf จะมีเปลี่ยนกันบ้างแหละนะครับ ผมคิดว่านะสำหรับพลังแฝง Recovery Plus นะครับ ยังโกงอยู่นะ มัน heal แบบทีเดียวอะนะครับผม ไม่ต้องกลัวโดนสกงโดนสะกิดนะครับผม ส่วนอันนี้นะครับเป็น Gunslinger นะครับ มันทำให้เรา stack damage ได้ดีมากขึ้นอีกนะครับผม คือแบบตัวนี้เป็นตัวที่ฆ่าเยอะทำเกมเยอะอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย มันโกงครับ Gunslinger มันโหดมากสำหรับตัวนี้นะครับผมสูงสุดได้ 6 ครั้งนะครับผมบวก damage ก็ดูรายละเอียดอะนะฮะ เพิ่ม 8 หน่วยนะครับ พลังเวท 12 หน่วย พลังเวทไม่ต้องสนใจนะครับ 8 8 6 ก็ 48 ก็คือเพิ่ม damage มาดื้อๆ48 หน่วยอะไรเงี้ยนะครับประมาณนั้นถ้าคุณ kill ได้ 6 ตัวขึ้นไปนะ ก็ถือว่าเป็นพลังแฝงที่ดีนะครับ boost damage อันนี้ก็ Shadow Blade นะครับ ไม่ต้องพูดถึงมัน buff มาโหดมากเลยอยู่แล้วนะครับ ใครๆก็ใช้กัน หลังจากเคลื่อนที่จะได้รับ buff 1ครั้งเป็นเวลา2วินะครับ การโจมตีปกติครั้งต่อไปนะครับ ครั้งต่อไปจะใช้งาน buff ที่สะสมทั้งหมดนะครับผม คือมันเพิ่ม damage ใช่ปะโดย buff แต่ละครั้งจะสร้างโบนัสความเสียหายทางกายภาพใช่ มันเพิ่ม damage เยอะนะครับผมสำหรับสายกายภาพนะครับ ประเด็นไม่ต้องพูดถึงนะครับผม เมื่อกี้พูดไปแล้วนั่นเอง อันนี้ Daily Crawl ได้รับโบนัสพลังโจมตี 10 ถึง 38 และพลังเวท อ๋อ อันนี้คือเพิ่มมาดื้อๆอีกเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นคือพูดง่ายๆคือพลังแฝงอะเอาเป็น buff damage มาให้หมดนะครับผม เพิ่ม damage มาให้หมดเลยนะครับผม ให้มันเต็มที่นะครับ ตัวมันก็จะโคตรแรงนะครับผมสำหรับ ROE หรืออ้อยหรืออะไรก็ตามทีนะครับผม โหดมากนะครับผม เอาจริงเนี่ย ผมไม่ได้ใช้พลัง ไม่ได้เซตพลังแฝงเองหรอกนะครับผม ผมไปดูที่หน้าแนะนำนะครับ แล้วก็กดไปเนี่ย อันที่มี Recover Plus เนี่ยนะครับผม อันที่2เนี่ยนะครับ ก็คือใช้งานเลยนะครับ ประมาณนี้เหมือนกันนะครับ มันเหมือนกันเลยนะครับผม เพราะฉะนั้นก็ ไม่ต้องมานั่งเสียเวลาเซตเองหรอกนะครับ ก็ไปดูแนะนำนี่แหละนะครับผมไม่มีอะไรมาก โอเค สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้ครับสำหรับใครที่ชอบนะอย่าลืมกด LIKE นะครับ กด subscribe ด้วยนะครับ ให้กับผมต่อไปนะครับ แล้วก็ อาจจะมีข่าวร้ายข่าวหนึ่งก็คือ Seven Knights เนี่ยผมไม่ได้ทำแล้วนะครับผม พูดตรงนี้เลยนะครับ คือผมเลิกเล่น Seven Knights ไปแล้วนะครับ เพราะว่าเวลาไม่มีจริงๆ แล้วคือตอนนี้ผมติด Genshin มาก นะครับ บวกกับเล่น ROV แต่ละวันอีก โอ้โห บอกเลยว่า มันไม่มีเวลาเล่นเกมแบบเยอะขนาดนั้นแล้วด้วยนะครับ โอเคเนาะ เพราะมันก็จะแบบว่าเข้ามหาลัยหรืออะไรอย่างนี้แล้วนะครับผมก็คือช่างมันเถอะ เอาเป็นว่าผมก็แค่อยากให้ ทุกคนรู้ไว้นะครับว่า อาจจะไม่ค่อยได้ลงคลิปบ่อยเหมือนแต่ก่อน แต่ก่อนก็ไม่บ่อยแล้วฮะ อันนี้ก็ไม่บ่อยยิ่งกว่าเดิมอีกนะครับ ประมาณนั้น โอเค แค่นี้แหละครับ บ๊ายบายครับ เจอกัน